ขั้นตอนจ่ายเงินชำระค่าบริการไฟฟ้าจะไม่ใช่เรื่องยากและใช้เวลามากอีกต่อไป เพียงแค่ท่านหยิบมือถือเข้าไปที่แอป PEA Smart Plus ทุกอย่างจะง่ายดายทันที เพราะ PEA Smart Plus จะช่วยค้นหาสถานที่ใกล้เคียง พร้อมแผนที่นำทางจากตรงที่ท่านอยู่ ไปยังจุดชำระค่าไฟใกล้ตัวท่าน หรือเลือกวิธีสแกน QR Code Barcode ตัดเงินผ่านบัญชีธนาคาร บัตรเครดิต จ่ายสะดวก ง่ายดาย ได้ทุกที่ ทุกเวลา รู้ผลเร็ว เพียงแค่ทัชผ่านแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus ได้ทั้งระบบ iOS และ Android